นี้ก็เหนื่อยหน่อยครับนะฮะเหนื่อยหน่อยครับแมคโครอยู่ด้านหลังนะฮะแมคโครก็จะช่วยใช้บุ้งกีดันนะครับนี่นะฮะนี่ครับ เอาละครับ ดันแล้วครับโอ้โห ขึ้นแล้วครับโอ้โห สุดยอด กระตุกนิดหน่อยแล้วก็ใช้แมคโครดันนะฮะนี่นะครับ สายงานรถดำ แจ๋วจริงๆโหเป็น6ล้อแบบช่วงสั้นๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ได้นั่งรถอีกแล้วครับ โอ้โห แต่บอกได้เลยว่าวันนี้รถไม่มีนิ่มครับโอ้โหดูดิ โอ้โห เบาๆเบาๆโชเฟอร์เบาๆโอ้โหไอ้สุดยอดจริงๆวันนี้ผมมากับนายโจ้ครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีครับผมนายโจ้รหัสดาว76นะครับมีอาชีพขับรถดำครับ
โอ้โห สุดยอดดู วันนี้ได้นั่งรถดั้มซิ่งครับเป็น6ล้อ6ล้อนะ
6 ล้อครับ6 ล้อเล็ก
6ล้อเล็กนะ L ใช่ไหม
ใช่ครับ6 ล้อ
กี่แรง
L 110แรง
โอ้โห วันนี้มาลุยที่บ่อดินเลยครับดูเด็ดโอ้โห แล้วบอกได้เลยว่า รถนี่ เฮ้ยวิ่งอย่างนี้ทั้งวันนี่ตับไตไส้พุงพังหมดมั้งเนี่ย
ก็มีอ้วก
<laughs> มีอ้วกใช่ปะ
ครับบางงานมีอ้วกจอดรถกินข้าวเสร็จไม่ต้องถามต่อเปิดตู้อ้วกเลย
โอ้มันแข็งมากเลยอ่ะมันกระดึกกระดักกระดึกกระดักมากเลยอ่ะโอ้โห คือเส้นทางเนี่ยนะฮะ มาในเขาเรียกอันนี้ปากบ่อนะ
ปากบ่อครับ
ปากบ่อที่เราขุดดินเนี่ยแล้วเราจะทอยดินออกไปเนี่ยนะฮะโอ้โหทางสมบุกสมบันมากๆนะครับมันกระดกกระเดกกระดกกระเดกนะฮะโอ้โหรถนี่แข็งมากนะครับ คันนี้เป็น6ล้อ L นะครับนะฮะก็ใส่ดินประมาณกี่บุ้งกี่ของ
3 ตักครึ่ง
3 ตักครึ่งนะ
ครับ
อันนี้แมคโครใหญ่ก็ตักให้เราใช่ป่ะ
ไมโครใหญ่ใช่ครับ
โอ้ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการวิ่งดินกันนะครับ แล้วก็จะมาพูดคุยกับคนขับรถวิ่งดินก็คือขับรถดำนี่แหละนะฮะ ไปไปมามายังไงถึงมาขับรถดำได้ไงเนี่ยนายโจ้
ความชอบส่วนตัวตั้งแต่สมัยเด็กแล้วครับ
เหรอ
ฝันไว้ว่าอยากมีรถดำ
โอ้มันเป็นความฝันเลย
ใช่ครับ
ว้าสุดยอด
แล้วก็วันหนึ่งก็มีจริงมี2 คันเลย
อ๋อทุกวันนี้มีรถดำ2 คัน
ครับมีเป็น6 ล้อ1 คันแล้วก็รถปิกอัพ1 คันรับงานทุกที่
อ๋อแล้วมันมีงานตลอดไหมอย่างเงี้ย
ตลอดครับ
โอ้เรามีงานเรื่อยๆใช่ป่ะ
มีงานเรื่อยๆใช่ครับ
เขาบอกว่ายิ่งหน้าแล้งนี่คือยิ่งดีเลยใช่ป่ะ ไม่มีวันหยุดเลยเลย
ไม่มีวันหยุด
โอ้แม่เจ้านะฮะนี่แหละครับนะฮะงานสายรถดำนะครับนะผมก็ มาสัมผัสให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะพาบรรยากาศคนขับรถดำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเนี่ยเขาขับจริงๆนะก็อยู่ตามท้องถนนอยู่ตามบ่อดินอะไรประมาณเนี้ยแหมเคยนั่ง10 ล้อก็เคยนั่งนะ ปิกอัพก็เคยนั่งนะฮะแต่ว่า6 ล้ออย่างเงี้ย <laughs> ที่วิ่งดินเนี่ยยังไม่เคยนั่งนะครับนะฮะรู้สึกว่าโอ้โหมันกระดกกระเดกพะแรงนะฮะแล้วดูทางเนี่ยโอ้โหทางนี่ก็ มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยนะฮะดู แต่ละที่มันก็จะคอนกระดกกระเดกนิดๆหน่อยๆนะฮะดูเลย โอ้โห แบบนี้เราก็ต้องแบบย่องไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเราวิ่งเร็วไม่ได้
วิ่งเร็วไม่ได้รถหนักด้วยหนึ่งประเด็นแรกคือรถหนักประเด็นที่สองก็คือเดี๋ยวฝุ่นจะไปรบกวนชาวบ้านเขา
อ๋อเราวิ่งตามหมู่บ้านใช่ไหมอ๋อเราก็กลัวฝุ่นจะไปรบกวนชาวบ้านด้วยเนาะอ๋อโอเคนะวันหนึ่งนี่เราวิ่งได้ประมาณกี่เที่ยวเนี่ย
ใช่ครับ วันหนึ่งต่ำไม่อย่างต่ำๆก็ไม่เกิน10เที่ยวเพราะทางแล้วแต่ระยะทาง
อืม อืมอืมอืม
อย่างงานที่แล้วลงเขาดิน ระยะทางไปกลับประมาณ30โลผมได้อยู่8 ถึง 9เที่ยวต่อวัน เพราะระยะด้วยระยะทางมันไกล
โอ้ อ๋อถ้าเราทอยใกล้ๆเราก็วิ่งได้หลายเที่ยว
ใช่ครับ
ถ้าเราวิ่งไกลๆมันก็ได้น้อยเที่ยว
ถูกครับ
แต่ค่ารถมันก็แพงขึ้นใช่ป่ะ
ค่ารถมันแพงขึ้น
อ๋อ ส่วนค่ารถนะฮะในวันนี้นะครับผมก็จะบอกเพื่อนๆนะก็คือเที่ยวนึงเนี่ยนะฮะเวลาเขาทอยดินเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ200กว่าบาทนะครับนะฮะ200ถึง250 บาทอะไรประมาณเนี้ยใช้ ระยะในการเดินทางนี่ประมาณกี่โลได้
ระยะเดินทางประมาณ10 ถึง 20 กิโล
อ๋อ
ประมาณนี้
คือเขามี limit ไว้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะตั้งราคาไว้
ใช่ครับ ตั้งราคาไว้กิโลแรก100 บาทกิโลต่อไปกิโลละ20
อ๋อ
เขาคิดกันแบบนี้ที่อื่นผมไม่รู้นะ
อ่า
แต่ที่นี่คือคิดอย่างนี้
อ๋อวันหนึ่งนี่ได้10
ครับ
เที่ยวนะบวกลบคูณหารแล้วนี่หักหักเหลือเหลือนี่ เฉียดเฉียด2,000ได้ไหม
ประมาณนั้น
โอ้แม่เจ้า
รายได้ต่อวันประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาท
อ๋อ
หักน้ำมันแล้ว
อ๋ออ๋ออันนี้ก็คือเราต้องเอารถของเราเองเอามารับจ้างเขาวิ่งใช่ไหมโอ้แต่ก็เอาได้นะถือว่าวันหนึ่งนี่1,500
ใช่ครับ
บาทถึงเกือบ2,000 บาทนี่ก็เอาได้นะครับนะสำหรับรถใหญ่ นะแต่ว่า ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะขับรถนะ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะพี่
แต่ถ้าเราชอบ
เราชอบมันก็ไม่เหนื่อย
แต่บอกได้เลยนะคันนี้นะผมจะให้ดูเนี่ยเพื่อนๆแอร์เย็นมากรถดั้มซิ่งนี่ต้องแอร์เย็นเพลงเพราะทุกคันนะครับแต่คันนี้แอร์เย็นแต่ไม่มีเพลงนะครับคันนี้นะฮะคันนี้ซื้อมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มาซื้อมา37
ถ้าเองไม่ต้องเปิดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เฮ้ยมีเพลงเหมือนกัน
มีครับ
โอ้เองเองเพลงเพราะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้อ่ะสมราคาจริงๆนะฮะคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
37 370,000 บาทครับ
370,000 บาทใช่ไหม ซื้อมาแล้วเราต้องปรับแต่งอะไรอีกไหมเนี่ย
ปรับ มาบำรุงเครื่องในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของเครื่อง
อ๋อหมด
แล้วก็ดูรอยรั่วพวกสายไฮดรอลิกทั้งหลายแหล่
อ๋อคือเราซื้อมามันเป็นดัมเลยเหรอ
มันเป็นดำเลยครับ
อ๋อเรามาปรับแต่งนิดหน่อยก็คือเอามาใช้งานได้เลย
ใช่ครับ เอามาใช้งานได้เลย
ปรับแต่งเยอะไหมหมดประมาณเท่าไหร่
มาล่าสุดนี่ผมหมดค่าเครื่องไป 45,000
เอาเครื่องมันพังเหรอ
เครื่องมันพังครับ
อ๋อ คือเครื่องมันเก่าแล้วหรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่ เครื่องมันเก่า
แต่ถ้าเราฟิตใหม่มันก็อยู่ได้ยาวเนาะ
หมด อยู่ได้ยาวครับหมดสภาพ
อ๋อ หมดสภาพโอ้โหโอ้โหมีการเทโค้งนะฮะสุดยอดแม่ เอ๊หกล้อขนาดเล็ก อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นขนาดเล็กนะ มันก็จะมีหกล้อใหญ่กว่านี้อีกเคยขับแบบหกล้อใหญ่ๆไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เคยครับ 6 ล้อยาง8
มัน
6 ล้อยาง9
อันนี้กับไอตัวใหญ่อันไหนมันดีกว่ากัน
มันแล้วแต่หน้างานที่เราทำ
อืมปึ๊ก
ถ้าว่าในลักษณะของสวนก็คือแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าแบบยาง8ก็คือถ้าเป็นยาง8 6 ล้อยาง8 25ก็คือลักษณะทั่วไปจะไปเล็กก็ได้จะไปใหญ่ก็ได้แต่
อ๋อ อ๋อ
อีกหน้างานใหญ่ๆโตๆเขาก็ใช้6 ล้อยาง9ซึ่งมันก็น้องๆ10 ล้อหลาย สำหรับสถานที่ที่ทางมันจำกัด
อ๋อ
6 ล้อยาง9ก็จะใหญ่หน่อยไวหน่อย
อืมอืมอืม
แต่เข้าที่แคบลำบากหน่อยนึง
อ๋อพูดง่ายๆว่าที่เขาเลือกใช้หกล้อเล็กเนี่ยคือเวลาที่เราไปส่งดินเนี่ยมันจะเข้าตามซอยตามอะไรมันจะไปเกี่ยวกิ่งไม้ต้นไม้เขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยเขาจึงเลือกใช้หกล้อเล็ก
ถูกครับ
อ๋อถ้าหกล้อใหญ่มันก็ไปไม่ได้เป็นบางที่
เป็นบางที่
ก็พูดง่ายๆว่ามันก็แล้วแต่หน้างานใช่ไหมที่เขาจะเลือกรถเล็กหรือรถใหญ่
ใช่ครับแล้วแต่หน้า ใช่ครับ
ถ้าเล็กจริงๆแคบๆจริงๆก็ต้องใช้ปิกอัพ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเป็นแบบที่กว้างๆเลยไม่มีอะไรไปกีดขวางมันเลยเขาก็เล่น10 ล้อไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ผม เทดินถมที่30-40 ไร่ที่งานกว้างๆต้องการเร็วๆต้องใช้10 ล้อ
อ๋อ
งานสำหรับ10 ล้อ
เพราะมันได้น้ำได้เนื้อ
ใช่ครับได้น้ำได้เนื้อ
อืมอย่างนี้ก็วิ่งทั้งวันเลยเด็ดตั้งแต่เช้าเลย
วิ่งทั้งวันครับ
เลิกงานกี่โมง
เลิกงานก็อยู่4 โมงครึ่งถึง5 โมง
อ๋อมีตอกบัตรเข้าออกไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
<laughs> เป็นนายตัวเองนะ
แต่ได้ตัวเองครับ
โอ้ยแล้วอย่างนี้เราหยุดงานได้ไหมแบบวันไหนแบบเราติดธุระอะไรเงี้ยบอกเถ้าแก่ว่าเถ้าแก่ครับผมลูกพี่ผมขอหยุดวันหนึ่งนะอะไรเงี้ยได้ใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับได้ครับอย่างงานทำบุญบ้านงาน
โอ้
อะไรของที่บ้านได้หมดเราบอกว่าลูกพี่บอกลูกพี่เขาว่าเราหยุดกี่วัน
เออเออเออ อ๋อ
อย่าง งานเมื่อล่าสุดผมบอกว่าผมลา2 วัน
อ๋อเออ
เก็บโต๊ะจัดโต๊ะ
อืมอืม
เราลา2 วันนี่คือก็ถ้าหยุดเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเสร็จตอนครึ่งวันเขาบอกก็บอกวิ่งได้ปกติ
อ๋อ
ใช่ครับ
เออเออเวลาเราวิ่งไปอย่างเงี้ยเราต้องมีตั๋วมีอะไรเหมือนกันใช่ไหม
มีครับนี่ครับตั๋ว
อ๋อเขาก็จะมีตั๋วให้เราเที่ยวหนึ่งเราก็จะได้ใบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เหมือนกันเหมือนกันนะผมไม่เคยไปดูรถดัมซิ่งนะฮะ แบบขนาดเล็กนะแบบปิกอัพนะครับเวลาเขาวิ่งปุ๊บเขาก็ถึงหน้างานปุ๊บเขาก็จะให้ตั๋วเราใบหนึ่งอย่างเงี้ยลืมไม่ได้ใช่ไหม
ลืมไม่ได้
<laughs> คือเขาอ่ะเขาลืมได้แต่เราลืมไม่ได้เราต้องทวงเขา
ใช่ครับเพราะอันนี้มันคือเงินของเรา
อันนี้คือเงินต่อเที่ยวเนาะพูดง่ายๆว่าหนึ่งใบต่อหนึ่งเที่ยวนะครับนะฮะ
ใช่ครับ บางงานเขาก็ให้จดเอง
อ๋อเหรอเอาแล้วจดเองมันจะตรงกันได้ไงอ่ะ
ครับ ก็ตามนั้นนะครับ
เอาเหรอ
เจ้าของเขี้ยวเขาก็เจ้าของเขาไม่เคี่ยวเขาก็ตามสบาย
โอ้โห เขาก็ไว้ใจเราเนาะ
เขาไว้ใจ
เขาโอ้ เอาเรื่องฮะ
ครับ
โอ้โห มันโยกเยกขนาดนี้เลยเหรอ
บาง ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดฮะ ไม่ธรรมดานะฮะนั่งรถดำ
เดี๋ยวเจอท่าเดี๋ยวเจอที่ลงจะโหดกว่านี้อีก
เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้มันมีกี่เกียร์เนี่ยคันนี้เนี่ย
5 เกียร์ครับเหมือนปิกอัพเลย
5เกียร์
ใช่
1 2 3มันเข้าเหมือนรถปิกอัพไหมหรือว่าเกียร์หนึ่งต้อง
ไม่เหมือนครับ เกียร์หนึ่งลงล่างเกียร์หนึ่งก็เกียร์ก็คือเกียร์สองปิกอัพ
อ๋อคล้ายๆเกียร์สองแต่ถ้าเป็นถอยหลังก็คือผลักยาวแล้วก็ดันเดินหน้าขึ้นเหมือนเกียร์หนึ่งอะว่างั้นแน่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคแม่
บางคันก็มี6 เกียร์
เออเออ อ๋อ หกเกียร์มันจะดีกว่าไหมหรือว่าเครื่องต้องแรงกว่าใช่ไหม
เครื่องต้องแรงกว่า
อ๋อเป็นบางรุ่นไปนะ
เป็นบางรุ่น
โอ้ รถดำนะครับซื้อมา300,000กว่าแต่ว่าเอ๊ะคันนี้ซื้อมานานแล้วหรือยัง
4 ปีแล้วครับ
คุ้มยังเนี่ย
คุ้มเลยครับ
คุ้มนะโอ้โห ทำไมถึงชอบได้ยังไงเนี่ยฮะ ที่ว่าเราชอบอ่ะ
เป็นความชอบตั้งแต่เด็กอะมือเล่นรถดำรถแมคโครเต็มบ้านไปหมดของเล่นอะ
ชอบเพราะว่า อ๋อคือตอนเด็กๆนี่เราซื้อของเล่นมาเพียบเลย
คือ ใช่ครับ
เลยมีความใฝ่ฝันว่าเดี๋ยวโตมาอยากจะได้ของจริงสักคันนึงอะ
แล้วก็โต ใช่ครับโตมาก็ไปขอพี่เขาหัดแมคโครมั่ง10 ล้อมั่งรถไถมั่ง
อ๋อ
แล้วแต่ความเป็นความชอบส่วนตัว
เออมันเป็นความชอบ
หลายคนก็ถามนะว่าทำไมผมถึงเลือกอาชีพนี้
เออเออเออ
ผมก็เลยบอกว่าเป็นความฝันของผมความชอบของผม
อ๋อ
หลายคน
ความฝันคนเรามันต่างกัน
ไปขับ10 ล้อให้เท่าแก่อยู่เจ้าหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอกับ หัวหน้างานโฟร์แมน
อ๋อ
เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าหน้าอย่างมึงไม่น่าขับ10 ล้อหรอกน่าจะเป็นวิศวะ
ไอ้ยะเออใช่หน้าเองมันน่าจะเป็นด็อกเตอร์วิศวะอะไรประมาณนั้นนะ
ผมบอกว่า ใช่ผมเลยบอกว่าพี่อันนั้นมันก็เป็นความชอบส่วนตัวเขาเรียนได้เขาก็เรียนไปผมชอบทางนี้
อ๋อ
ผมก็ชอบผมก็ฝักใฝ่ในทางนี้แหละ
เออเออเออ มันจริงๆแล้วเราวิ่งอยู่ในตามหมู่บ้านเนี่ยถามอรรถรสหน่อยในการวิ่งเนี่ยมันน่าเบื่อไหมวิ่งตามเนี่ยตามสวนยางตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อไหม
มันน่าเบื่อไหมมันถ้าเราสนุกกับมันมันก็ไม่เบื่อพี่
ด้วยใจเราชอบอยู่แล้วเราก็คิดว่างานรถดำมันก็ต้องวิ่งแบบนี้แหละนะมันก็มีเป็นบางงานที่ว่าออกถนนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ก็ต้องมี ใช่ครับ
อ๋อแต่ส่วนมากมันก็จะอยู่แต่ตามสวนตามซอยอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
มันต้องทำใจอยู่แล้วนะ
ต้องทำใจไหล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 หน้างานไหลเจ้า
อืม
บางเจ้าก็จนเที่ยวเอาไม่ไหวก็ต้องทำให้เสร็จ
โอ
บางเจ้าเขาก็ปล่อยตามอรรถรสอัธยาศัยเลย
้ เออเออ
ยืนแค่สั่งตรงนี้ก็ไปยังไงก็เรื่องของท่านแต่อย่าให้ของเขาเสียพอ
อืมเดี๋ยวขอถามหน่อยเคยรถติดแบบจมแบบไปไม่รอดไหม
เคยครับ
แล้วทำไงอะทีเนี้ย
แล้วสายดันตูดกับไมโครเกี่ยว
<laughs>
ขึ้น ถึงข้างกระทั่งดิ้นจนเสื้อเผาตัวเองขาดก็มี
เออเออเออโอ้
เผาข้างขาดก็มี
โอ้โหสุดยอดนี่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 ทางนะฮะดูนี่ฮะวิ่งตามป่าเลยครับที่เขาไม่ใช้รถใหญ่ๆนะครับเขาต้องการรถเล็กเนี่ยเพราะว่ารถเล็กมันจะได้เข้าในเนื้อพื้นที่ได้ซอกแซกนะฮะโอ้โห สุดยอดดูเด็ แหมวันนี้พาเพื่อนๆมาตะลุยป่าอีกแล้วครับเนี่ยฮะมากับรถดั้มซิ่งครับ6ล้อเล็กครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าตอนนี้ หนาวครับแอร์เย็นโคตรโคตรโอ้ยสุดยอดเลยนี่แอร์เองเย็นมากเลยนะเนี่ย โอ้มันต้องเย็นขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่จะให้ดูทางนะฮะให้ดูทางนี่ แม่ด
นั่นไงูครับไปแล้วครับหนึ่งคัน
ทำไมอ่ะ
จมครับ
จมเหรอโอ้แม่เจ้า สุดยอด
นั่นนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
นู่นนะฮะจมไปแล้วครับหนึ่งคันครับดูครับโอ้โหอย่างนี้เหนื่อยเลยดิ
เหนื่อยครับ
โอ้เขาใช้แมคโครตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
โหอันนี้มีสระน้ำด้วยเองก็ต้องระวังนะเนี่ย
งานนี้ผมทำไปแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ดูทางดิดูทางผมจะให้เพื่อนๆได้ดูทางนะครับนะฮะนี่ดูค่อยๆดูนะฮะ โอ้โห ทาง โอ้ พอติดแล้วทำยังไงกันเนี่ยเอาแล้วล่ะฟิ่งแล้วนะเอาแล้วฮะไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะพี่
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โห เอ้ย สุดยอด
เดี๋ยวเราต้องถอยไปดึงคันนู้นนั่นน่ะ
โอ้ย เอาเรื่องฮะเราต้องถอยไปดึงเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดยอดฮะอย่างนี้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ
เหนื่อยครับยอมรับว่าเหนื่อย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 รถจมเหนื่อยกับ ทางเหนื่อยกับ หลายๆอย่างแต่ก็ต้องสู้ครับพี่
ถ้าเพื่อนร่วมงานเราติดเราต้องช่วยกัน
ใช่ครับต้องช่วย
เพราะว่าถึงเวลาเราติดเขาก็ช่วยเราพูดง่ายทีมงานเดียวกันทิ้งกันไม่ได้เพราะเราทำงานเป็นทีม
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
โอ้ยสุดยอดนะฮะไม่ธรรมดานะครับวงการนี้ถือว่าเยี่ยมเลยโอ้โห นี่เราก็คือจะต้องลากเขาใช่ไหม
ใช่ครับถ้าแมคโครเอาไม่ขึ้นก็ต้องลาก
ว้า <laughs> เอาเรื่องฮะนะครับเราอันนี้ก็คือเขาดินที่เราเอามานี่คือเราต้องมา
ต้องเอามาปูทางตรงนี้คือทางมันยุบ
อ๋อเอามาปู
ห้ามเข้าไปถึงต้นกอไผ่ไม่งั้นจบข่าว
อ๋อตรงกอไผ่นั่นคือนิ่มเลย
นิ่มครับ
โอ้
คนเดินยังลื่นครับ
นี่นะฮะโอ้โหทางที่เอาดินมาบรรทุกนี่ก็คือไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เอาครับนะฮะโอ้
เดี๋ยวผมต้องไปหาเบลก่อน ลากเพื่อนเขา
เอาเลย โอ้ยเนี่ยงานรถดำถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเพื่อนๆถือว่าสุดยอด ตอนนี้นายโจ้ก็ได้มาถึงบ่อหน้างานแล้วครับนะที่จะเอาดินมาเทนะครับแต่ปรากฏว่าเจอเพื่อนร่วมทางครับหรือว่าเจอเพื่อนร่วมทีมงานนะฮะ ติดอยู่ครับนะฮะพอติดอยู่ปุ๊บนี่ก็จะต้องช่วยกันลากก่อนนะครับ งานรถดำนี่เขาก็ไม่หมูเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ รถเพื่อนร่วมทีมงานนะครับติดอยู่ฮะ ขึ้นไม่รอดครับ โอ้โห รถนายโจ้ก็ต้องช่วยกันครับช่วยกันลากครับโอ้โห ใช้สาย อะไรอันนี้เขาเรียกสายแพร โอ้ใช้สายลากครับ ดูดิ ติดลงไปเยอะเลยฮะ สุดยอด มาเรามาลุ้นกันมาเป็นกำลังใจให้กับรถดัมซิ่งกันดูซิว่า เขาจะลากกันขึ้นไหม แต่มีแมคโครอยู่ด้านหลังอีกหนึ่งตัวครับไม่ต้องกลัวครับคิดว่าขึ้นแน่นอนฮะดูดิโอ้โหสุดยอด จมเกือบมิดล้อเลยครับ <laughs> อย่างนี้ก็เหนื่อยหน่อยครับนะฮะเหนื่อยหน่อยครับแมคโครอยู่ด้านหลังนะฮะแมคโครก็จะช่วยใช้บุ้งกีดันนะครับนี่นะฮะนี่ครับ เอาแล้วครับ ดันแล้วครับโอ้โห ขึ้นแล้วครับโอ้โห สุดยอด กระตุกนิดหน่อยแล้วก็ใช้แมคโครดันนะฮะนี่นะครับ สายงานรถดำ แจ๋วจริงๆโหเป็น6ล้อแบบช่วงสั้นๆนะครับ โอ้คันนี้สวยฮะ คนขับก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยครับนะฮะสุดยอดเลยดินยุบครับนะฮะเพราะว่าเขาจะปูดินดินก็ยุบ ปั้ง มันเป็นสูตรครับ โน่นนะรถนายโจ้ครับรหัสดาว76ครับโอ้โหรหัสดาวก็มีรถดัมซิ่งอีกแล้วนะครับนี่พาเพื่อนๆมาชมรถดัมซิ่งกันครับ ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เย้เพื่อนเราไปต่อได้แล้วครับไปใส่ดินมาต่อครับเอานายโจ้ถอยมาเลย ถอยมาถอยมานะครับอันนี้เขาจะใช้แมคโครเขี่ยพื้นที่นะครับเขี่ยพื้นที่นิดนึงนะ เอาโจ้เอาถอยดีๆนะโจ้นะเอาถอยดีๆโจ้ถอยดีๆเอาถอยถอยถอยมั่วแรงจริงๆโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นๆโอ้คนนี้ใจร้อนจริงๆฮะสุดยอด โอ้ยดู <laughs> แรงจริงๆครับรถดำ แน่นอนฮะรถแรงนะลากทีเดียวขึ้นเลยนะโอ้โหแจ๋วมากนะฮะนี่รถดัมซิ่งลาดดาว76ครับนายโจ้เอารายงานตัวหน่อยอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับผมนายโจ้รหัสดาว76ครับมีอาชีพขับรถดำ
จะ มีคนเจอไหมเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งในป่าอย่างเดียวเนี่ย
ข้างนอกก็ออกครับ
อ๋อเหรอ
เจอดาว1เจอดาว515
อ๋อ515ใช่ไหม
รถพ่วงหลักรถพ่วงใหญ่รถพ่วงยักษ์ใหญ่
ไก่เนี่ยไก่ตาด้าโอเคนะฮะไม่ครับโอ้โหนายโจ้ฮะสุดยอดพาเพื่อนๆมาดูการทำงานของดัมซิ่งกันครับวันนี้นะฮะ
ได้ครับ
นี่เดี๋ยวก็ถอยไปแล้วก็เทดินนะครับ ต้องช่วยกันนะครับนะฮะถ้ารถเพื่อนๆทีมงานติดก็ต้องช่วยกันนะครับ ต้องมีสายเรียกสายอันเมื่อกี้เขาเรียกสายอะไรสายแพรเขาเรียกสายแพรหรือสายอะไรที่เราใช้ดึง
สายเบลครับผม
สายเบลนะ
ครับสายเบล
อ๋อใช้สายเบลดึง
สายเบลต้องใช้น้ำหนัก อย่างน้อยๆต้องมี3 ตัน
3 ตัน
ครับไม่งั้นทำมันขาด
อ๋อ ถ้ามันบางเกินก็ขาดนะฮะ โอ้โหสุดยอด อ้าวออกก่อน เอาระวังกระจกระวังกระจก <laughs> สุดยอด นี่ครับแมคโครก็ทำงานเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อนเคลียร์ดิน นี่ฮะรถดำหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้ครับสุดยอดฮะ ตอนนี้แมคโครก็เคลียร์ดินก่อนครับเคลียร์พื้นที่ฮะ เคลียร์พื้นที่เสร็จเดี๋ยวเราก็จะต้องเทดินแล้วเราก็วิ่งไปเอามาอีกนะฮะนี่ครับวิธีการทำงานของรถดัมซิ่งครับ โอ้โห <laughs> แต่อรรถรสในการนั่งนะมันค่อนข้างที่จะกระดกกระเดกหน่อยนะฮะคือเรื่องความนิ่มนี่ ก็ไม่นิ่มสักเท่าไหร่ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับปิกอัพไม่ได้นะครับนะฮะเพราะปิกอัพเนี่ยคือรถเขาค่อนข้างที่จะนิ่มกว่าแต่รถ6ล้อเป็น6ล้อสั้นอย่างเงี้ยนะฮะมันจะค่อนข้างแข็งเพราะว่าช่วงรถเขาเนี่ยจะมีแหนบเยอะนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นแหนบข้างหลังก็แหนบเยอะนะครับ เนี่ยเขาก็จะแข็งนิดนึง แหนบก็เยอะมาก ด้านหน้าก็เป็นแหนบโอ้โห สุดยอด คันนี้นายโจ้ซื้อมาใช้คุ้มเลยครับนะฮะแหมสายงานรถดำครับหาเงินได้นะฮะ วันวันหนึ่งก็วิ่งอยู่ตามป่าอย่างนี้แหละครับนะฮะบางงานก็วิ่งตามบ้านคนก็มีวิ่งตามถนนใหญ่ก็มีนะครับแต่บางงานก็อาจจะวิ่งแบบอยู่ในป่าซะส่วนมากนะครับเพราะว่างานถมดินหรือว่างานที่เทดินเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ตามนาตามไร่ตามสวนอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นคิวของนายโจ้ที่จะต้องเทดินแล้วครับ เอาเลยถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไป ถอยถอยถอย ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอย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 ไป เอาไปถึงนู่นแล้วครับ ไปถึงนู่นแล้วเอาถอยเอาเอาเอา โอ้ เอาดำเลยดำเลย โอ้โหสุดยอด ดำแล้วครับ ไม่ แหมการทำงานเขาก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับนะฮะ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจปังโอ้โห เก่งนี่โยกกึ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 กเลยครับ <laughs> สุดยอดไปเดี๋ยวเราไปเอาดินกันต่อครับ เราไปเอาดินกันต่อ <laughs> โอ้โห คันนี้แรงครับแม่แน่นอนจริงๆลากเพื่อนเฉยเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเอ๊ะเขาจะใช้รถเล็กๆอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้สายนี้ มีรถ6ล้อเล็กๆอย่างนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แถวสายจันทร์ก็จะมีแบบดั้มกระบะเยอะ
ยัง ครับ
6ล้อก็มี10ล้อก็มีแต่ว่า6ล้อเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเห็นส่วนมากก็จะเห็นแต่6ล้อใหญ่ๆโอ้ดูทาง
ไม่มี ใช่ครับเป็นยาง 900 ยางพัน
ดูดิโอ้ สุดยอดคือวิ่งตามป่าตามเขาเลยก็ว่าได้ครับนะฮะโอ้ย ถึงบอกว่ากินข้าวมาทีเดียวก็คือ
อ้วก
อ้วกแตก <laughs> สำลักเลยใช่ไหมโอ้ดูทางเนี่ย
สามเที่ยวไม่เกินครับเดี๋ยวหิว
โอ้ดูดิดูทางเนี่ย แหมแน่นอนจริงๆอันนี้คือรถเราจะต้อง แรงไว้หนึ่งอย่างละเรื่องแรงแล้วเวลาขับก็ต้องดูลายอะไรให้มันดีใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกครับ
โอ้แต่ว่ามันก็ไม่วายอยู่ดีแหละเพราะบางทีดินมันยุบ
ก็ไม่ใช่ครับ
โดยที่เราไม่รู้ใช่ไหมโอ้ถอยไปก็อาจจะติดได้เนาะ นี่ครับเพื่อนร่วมทีมนะฮะโอ้โห รถตอหล่อๆงั้นเลย สุดยอด
คันนี้รถไฟแดง
ป้ายแดงใหม่กิ๊กเลยเหรอเอ๊ะแล้วทำไมเขาเป็นป้ายเหลืองล่ะ
ใช่ครับ ถ้าเขาไปพวกนี้ประกอบการเซ็ตแล้วแต่ประกอบการที่เราขอ
โอ้โห
นะครับ แล้วแต่ประกอบการที่เราขอไป
โอ้ อันนี้ก็ป้ายเหลืองเนาะอันนี้ก็ใหม่เลยไหม
ครับ นี่ก็ใหม่ครับรถไฟแดงเหมือนกัน
แม่เจ้า รถใหม่ก็ดีอยู่อย่างมันแพงจริงแต่มันจบไงคือมันไม่ต้อง
ใช่ครับ 4 ปีไม่ต้องทำอะไรเลย
เสียไม่ต้อง ใช่ใช่ใช่ถึงราคามันจะแพงนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ดีไงเฮ้ยรถใครวะเนี่ยโอ้โหหล่อเว้ยรหัสดาว76นะฮะนี่ฮะจอดอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ อ๋อเอาดีๆนะเอาหมากไว้นะเอาหมากไว้เอาหมากไว้เอ้ยต้นหมากไว้โอ้โหถอย <laughs> หักไม่พ้นครับ
เกินครับเกิน
สุดยอด แอร์เย็นจริงๆเว้ยคันนี้ไว้ถือว่าสุดยอดเว้ย นี่นะฮะเราก็วิ่งกันตามสวนเลยครับนี่นะฮะอ้าวรถแรงมาแล้วครับรถแรงมาอีกแล้วเราและนายครับโอ้โห คันนี้หล่อมากเลย สุดยอดดู เราต้องหลบให้ครับหลบให้รถหนักครับแน่นอนฮะ วันนี้วิ่งกันกี่คันเนี่ย
วิ่งกัน6 คัน
6 คันใช่ไหม
ครับ
โอ้ สุดยอด เนาะทางอย่างที่บอกแล้วนะครับบางทีทางที่เข้าออกเนี่ยมันมีกิ่งไม้มันมีต้นไม้นะครับเขาก็เลยเลือกจำเป็นที่จะต้องใช้6ล้อเล็กนะฮะ ถ้าเป็น6ล้อใหญ่หรือว่า10ล้อเนี่ยทางเล็กๆแคบๆก็อาจจะเข้ามาไม่ได้นะฮะนี่นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศรถดัมซิ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ